จังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ค่ะและสมโภชศาลหลักเมืองซึ่ง
จัดพิธีบวงสรวงจริงๆ
ภูมิใจไทยวัฒนธรรม ลนเปรียบรากแก้ว แพรวพริ้งเพลิด
ชื่นชมวัฒนธรรม งามเลิศล้ำปูชนียสถาน สิบนิ้วนก ยกยอถวายมือสีโรเมสุรายทิพเวเดชหลวงปู่มงคล ราชพฤกษ์ ไม้ชิงชันชัย วนชวนชื่นชมวัฒนธรรม สอง สถาน
วราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก ดิฉันนางอรัญญาเนตรผสม รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการจัดงานบวงสรวงและสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2568 ในวันนี้ บรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงโปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งทรงพระอิสริยยศเป็นพระสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาทรงเปิดศาลหลักเมืองพิษณุโลก และในทุกปีได้มีการจัดงานสมโภชศาลหลักเมือง ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ 29 จังหวัดพิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลกและหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชน จึงได้ร่วมกันจัดงานบวงสรวงและสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลกขึ้น
แต่ผมรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานสมโภชศาลหลักเมือง จังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2568 ในวันนี้ ตามที่ประธานคณะกรรมการจัดงานได้รายงาน วัตถุประสงค์ ของการจัดงานตลอดจนกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในพิธีบวงสรวงและสมโภชศาลหลักเมือง ถือเป็นพิธีอันเป็นมงคลอย่างยิ่งของชาวจังหวัดพิษณุโลก พระราชดำรัสตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม และทรงเจิมใจความว่า จังหวัดพิษณุโลกเป็นเมืองเก่าแก่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพหลากหลาย อย่างหลักเมืองนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น
3 2 1 ขอเชิญรับชมครับ
โอ้โห คนเต็ม
มีการจัดจำหน่ายนะคะ ร้านค้าร้านอาหารสินค้า
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับนะ ครับสำหรับในปีนี้ งานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลกจากจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้รับเกียรติจากทาง ท่านนายกเทศบาลนะครับ และก็คณะกรรมการ และหลายท่านนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับคนใหม่นะครับก็ได้ความเมตตาโลกของเราเป็นการปกปักรักษาชาวพิษณุโลก นะครับ จังหวัดพิษณุโลก คงจะไปได้ติดตามได้ดูดาวร้ายรุ่นสวยกล้วยหอมทองและดาวร้ายวัยรุ่นน้องหมอก ท่านติดตามกันไปรับชมกันต่อไปนะครับ
พิษโลกเมืองคลัง พระพุทธังชินราชงามรู้ชื่นชมวัฒนธรรม สองฝั่งน่านเรือนแพ มหากษัตริย์องค์ภูมิพล เสด็จเจิมเสา ด้วยพระเนตรทรงพระสุราย ต้นไม้มงคล ราชพฤกษ์ ไม้ชิงชันชัยสิทธิ์พันพฤกษ์สักต้น ยิ่งใหญ่โต พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระหลักเมือง ชยันโตเขต